ก็อดซิลล่าสัตว์ประหลาดที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายและทรงพลังที่สุดบนโลก สัตว์ประหลาดผู้ได้รับฉายาว่าจอมทำลายล้าง ที่สามารถเอาชนะไคจูตัวอื่นมาแล้วมากมาย และฆ่าชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าหากก็อดซิลล่าตกนรก มันจะถูกทรมานในแดนลงทัณฑ์ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ หรือว่ายมโลกจะถูกทำลายโดยเจ้าแห่งอสูรนิวเคลียร์ นี่คือเรื่องราวการผจญภัยพร้อมไอเดียสุดแปลกในหนังสือการ์ตูน comic Godzilla in Hell ราชาสัตว์ประหลาดตะลุยอเวจี ก็อดซิลล่าร่วงหล่นลงมายังดินแดนหลังความตาย พวกเราไม่รู้ว่ามันมาที่นี่ได้อย่างไร แต่มั่นใจได้เลยก็คือ เจ้าไคจูยักษ์ได้มาถึงยมโลกเสียแล้ว ทันใดนั้นเอง ป้ายศิลาขนาดยักษ์ได้ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน สลักถ้อยคำอันโด่งดังหน้าทางเข้าประตูนรกว่า Abandon all hope ye who enter here ผู้ใดที่ผ่านเข้ามา จงละทิ้งความหวังทั้งปวงไว้ที่นี่ เพื่อบอกเหล่าวิญญาณทั้งหลายก่อนจะก้าวเข้าสู่นครแห่งคนตาย ก็อดซิลล่าชาร์จลำแสงทำลายป้ายศิลานั้นทิ้งอย่างไม่แยแส ตามนิสัยไคจูจอมทำลายล้าง ป้ายศิลาร่วงถล่มกลายเป็นเศษหินลงไปสู่พื้น ผุดควันขึ้นมากลายเป็นคำว่าลัส หรือว่าราคะ หนึ่งในบาปทั้ง7ในศาสนาคริสต์ ก็อดซิลล่าออกเดินหน้าผจญเข้าสู่ขุมนรก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแดนร้างอันว่างเปล่า แต่แล้วเมืองลักษณะแปลกประหลาดก็ปรากฏต่อสายตาของมัน ก็อดซิลล่าคุ้นเคยกับสิ่งที่ดูคล้ายกับโรงงานนิวเคลียร์ มันจึงรีบก้าวเท้าเข้าไปหวังจะกินพลังงานนิวเคลียร์เพื่อดับความกระหาย แต่ทว่ามันคือกับดักปีศาจนรกที่พลางตัวเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดูเหมือนว่ามันจะปลอมเป็นสิ่งที่ก็อดซิลล่าต้องการ เพื่อหลอกล่อให้เจ้าไคจูเข้ามาใกล้และจับกินเป็นอาหาร แต่สุดท้ายเจ้าปีศาจก็ถูกก็อดซิลล่าขยี้ลงอย่างง่ายดาย เจ้าราชาแห่งสัตว์ประหลาดออกเดินทางต่อไปในแดนนรกอันอ้างว้าง จนกระทั่ง มันได้พบกับเมฆพายุขนาดใหญ่มโหฬารก่อตัวขึ้นเบื้องหน้าและกำลังมุ่งตรงเข้ามาหามัน เมื่อมองดูไกลๆความจริงแล้วพายุลูกนี้คือดวงวิญญาณคนตายนับล้านล้านชีวิตที่โหมกระหน่ำซัดเข้าหาเจ้าราชาแห่งสัตว์ประหลาด ก็อดซิลล่าที่เจอแบบนี้ก็แทบจะหงายหลัง มันต้องออกแรงเดินเพื่อฝ่าพายุแห่งดวงวิญญาณ เมื่อเข้ามาถึงด้านในสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าของมัน กลับเป็นก็อดซิลล่าอีกตัวยืนตระหง่านอยู่กลางดวงตาของพายุ ก็อดซิลล่าทำท่าส่งเสียงร้องข่มขวัญ แต่ดูเหมือนว่าก็อดซิลล่านรกอีกตัวจะยังคงยืนนิ่งเฉยเสมือนเป็นเพียงรูปปั้นที่ไร้ชีวิตเมื่อเห็นว่าไม่มี reaction ใดๆด้วยความสงสัยก็อดซิลล่าของเราจึงเดินเข้าไปสำรวจดูไกลๆแต่แท้จริงแล้ว เจ้าก็อดซิลล่าตัวปลอมคือปีศาจนรกจำแลงกายสุดสยองอีกตัว มันใช้ระยางอกรัดก็อดซิลล่าจับเหวี่ยงกระแทกไปมากับพื้นก็อดซิลล่าใช้ลำแสง Atomic Breath ตัดสายระยางของปีศาจนรกจนขาดแล้วจึงทิ้งตัวดิ่งลงเข้าปะทะกับก็อดซิลล่าตัวปลอมพร้อมกระหน่ำกำปั้นเข้ากระแทกหน้าเจ้าปีศาจอย่างเกรี้ยวกราดเจ้าปีศาจจอมแปลงกายใช้แขนโยนก็อดซิลล่าออกไป ก่อนจะปล่อยสายระยางชุดใหม่ดึงตัวก็อดซิลล่าหวังจะลากเข้าไปในป่า ไคจูนักสู้อย่างก็อดซิลล่าเห็นแบบนั้นแล้วมันไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนลากเข้าไปกินง่ายๆแบบนั้นแน่นอนก็อดซิลล่าเลือกวิ่งเข้าไปในปากของเจ้าปีศาจนรกพร้อมกับชาร์จลำแสงอะตอมิกบนครีบหลัง ก็อดซิลล่าระเบิดพลังงาน Atomic Pulse จากด้านในเล่นงานเจ้าปีศาจจอมเขมือบจนร่างแหลกเป็นเสี่ยงๆแต่ฉลองชัยชนะได้ไม่นานแผ่นดินใต้เท้าของก็อดซิลล่าก็เริ่มสั่นสะเทือนธรณีได้สูบเจ้าอสูรนิวเคลียร์ร่วงหล่นลงสู่ขุมนรกในชั้นที่ลึกและโหดเหี้ยมกว่าเดิม ก็อดซิลล่าซึ่งเดินทางมาถึงนรกอีกขุมที่มีบรรยากาศร้อนระอุจากภูเขาไฟ แต่สถานที่แห่งนี้ยังปรากฏทัศนียภาพที่คุ้นตากับเจ้าไคจูนั่นคือเศษซากมหานครของมนุษย์รวมไปถึงโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ที่นั่นเองก็อดซิลล่าได้เจอกับไคจูที่คุ้นเคย rodan สัตว์ประหลาดที่เคยเป็นราชาแห่งท้องฟ้า ขณะนี้มันคือปีศาจผู้ปกครองดินแดนแห่งความร้อน เจ้าไคจูนกยักษ์กระพือปีกบินทะยานเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า มันหลบหลีกลำแสงมรณะ ก่อนจะเลี้ยวเข้าปะทะกับก็อดซิลล่าอีกหน ก็อดซิลล่าใช้หางอันทรงพลัง ฟาด rodan สิ้นฤทธิ์ลงกลางซากเมือง ก็อดซิลล่าสัมผัสได้ถึงพื้นที่ส่องสว่างอีกแห่งของโลกใต้พิภพ ดินแดนน้ำแข็งที่เย็นสุดขั้วต่างจากแดนภูเขาไฟ มันมุ่งหน้าก้าวเท้าไปยังดินแดนแห่งน้ำแข็ง แล้วเผชิญหน้ากับ anguirus ไคจูเกราะหนาม อีกหนึ่งดวงวิญญาณอสูรซึ่งสถิตอยู่ในแดนร้าง เกิดเป็นการต่อสู้ในบรรยากาศอันแสนเย็นยะเยือก anguirus กัดที่แขนของเจ้าราชันแห่งสัตว์ประหลาด ก่อนจะถูกเหวี่ยงร่างให้กระเด็นออกไป พื้นน้ำแข็งปริแตกและถล่มลงจากการต่อสู้ ส่งมันให้ร่วงลงไปยังอีกเขตแดนของนรก ขณะนี้เจ้ายักษ์ใหญ่ได้มาถึงดินแดนมหาสมุทรอันเป็นนิรันดร์ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนแห่งไฟ น้ำแข็ง หรือมหาสมุทร ดูเหมือนว่าอเวจีจะไม่มีวันให้ก็อดซิลล่าได้หยุดพัก เพราะที่แห่งนี้ถูกเฝ้าโดย varan ไคจูกิ้งก่าครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็อดซิลล่ายิงลำแสงใส่เจ้ากิ้งก่าหนาม ส่งมันดำน้ำถอยหนีไป แต่ทว่าทุกอย่างกลับไม่ง่ายดายปานนั้น kingghidorah มังกรสามหัว คู่อริสุดเก่าแก่ของมัน ได้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องบนพร้อมแสงทองอร่าม ก็อดซิลล่าถูกเจ้ามังกรเปิดฉากโจมตี ด้วยลำแสง Gravity Beam กำเนิดเป็นวังน้ำวนขนาดมหึมา ดูดร่างของก็อดซิลล่าให้จมดิ่ง ลงสู่ขุมนรกอันแสนมืดมิดลำดับถัดไป ย้อนอดีตกลับไปยังจุดเริ่มต้น ณ เมืองริโอเดจาเนโร ตอนนี้หลงเหลือเพียงแค่ซากเมืองที่ถูกทำลาย และซากของหุ่นรบโมเกราที่ติดไฟลุก บรรยากาศไม่ต่างกับวันสิ้นโลก สาเหตุมาจากสงครามของสัตว์ประหลาดยักษ์สองตัว ก็อดซิลล่าและสเปซก็อดซิลล่า อสูรยักษ์ทั้งสองชาร์จพลังเข้าปะทะกันอีกครั้ง สเปซก็อดซิลล่าใช้พลังจิตทำลายรูปปั้นพระเยซู ก่อนจะสาดลำแสงโคโรนาพร้อมเศษหินเข้ากระแทกเจ้าอสูรนิวเคลียร์ ก็อดซิลล่าที่ตอนนี้ร่างกายลุกท่วมด้วยไฟโหมกระหน่ำ เดินต้านลำแสงของสเปซก็อดซิลล่าเข้าไปจนถึงระยะประชิด ก่อนจะอัดลำแสง Atomic Breath ของมันเอง เข้าปะทะสเปซก็อดซิลล่าน็อกเจ้าไคจูอวกาศลงไปนอนล้มกับพื้น ก็อดซิลล่ายิงลำแสงซ้ำคู่ต่อสู้อีกครั้งหวังจะปลิดชีพแต่สเปซก็อดซิลล่าที่ยังไม่หมดแรงได้ยิงพลังของมันเองสวนกลับมวลพลังอันมหาศาลของสองสัตว์ประหลาดยักษ์เข้าปะทะกันจนก่อให้เกิดกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่ล้างโลกทั้งใบ ก็อดซิลล่าได้สติลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งมันก็พบว่าตัวเองอยู่บนทุ่งหญ้าสีเหลืองอร่ามในโลกหลังความตายมันถูกรายล้อมด้วยเทวดาหรือทูตสวรรค์จำนวนมหาศาลที่ปีกของพวกเขามีลายของผีเสื้อหมอทรา แต่สิ่งที่ดูน่าสะพรึงกลัวคือเบื้องหน้าของก็อดซิลล่าปรากฏภูเขาขนาดใหญ่สูงเสียดฟ้าผสมผสานด้วยดวงตาและอวัยวะของปีศาจมากมายหรือว่านี่จะเป็นร่างหนึ่งของพระเจ้าหรือเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตประเภท cosmic being อันทรงพลังกันแน่แต่ที่แน่ๆก็คือก็อดซิลล่าไม่ได้อยู่บนโลกของคนเป็นอีกต่อไปแล้ว ทันใดนั้นบรรดาดวงตาบนภูเขายักษ์ก็เริ่มทยอยลืมตาเปิดขึ้นส่งกระแสจิตอันรุนแรงเข้าหาเจ้าราชาแห่งสัตว์ประหลาด ยอมจำนน จงรับใช้ความสงบสุข ยอมจำนน จงรับใช้ความสงบสุข ดูเหมือนว่าแดนสวรรค์จะต้องการให้สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังที่สุดอย่างก็อดซิลล่ารับใช้ให้กับกองทัพของเหล่าเทวทูต ทูตสวรรค์ตนหนึ่งบินเข้าไปหาก็อดซิลล่าเพื่อสื่อสารกับมัน แต่เขากลับถูกตบร่วงตายคามือดูเหมือนว่าเจ้าอสูรจอมโหดไม่สนใจที่จะยอมรับใช้ใครแม้แต่ดินแดนแห่งสวรรค์เจ้าต้องไม่ปฏิเสธต่อความสงบสุข ยอมจำนน จงรับใช้ความสงบสุข เสียงจากแดนสุขาวดีดังสะท้อนกึกก้องไม่หยุดหย่อน เมื่อเห็นว่าก็อดซิลล่าไม่เข้าร่วมกับกองทัพสวรรค์เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะจำนนต่อความสงบสุข พวกเขาส่งก็อดซิลล่ากระเด็นร่วงหล่นลงสู่ห้วงของขุมนรกอันมืดมิด จงรับใช้ความสงบสุข หรือว่านี่จะเป็นที่มาที่ก็อดซิลล่าตกลงมายังนรกตั้งแต่แรกมันได้ถูกเรียกตัวไปบนสวรรค์ก่อนจากนั้นจึงถูกเตะลงมายมโลกอย่างนั้นเหรอ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันก็อดซิลล่าร่วงลงมายังดินแดนอันหนาวเหน็บแห่งอเวจีนรกที่ซึ่งวิญญาณของคู่อริเก่าอย่างสเปซก็อดซิลล่าหลับไหลอยู่ข้างใต้พื้นน้ำแข็ง
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่นรก ยินดีต้อนรับสู่นรก ยินดีต้อนรับสู่นรกยินดีต้อนรับสู่นรก ยินดีต้อนรับสู่นรก
สเปซก็อดซิลล่าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยเหล่าปีศาจทูตนรก พร้อมออกคำสั่งให้เข้าไปจัดการคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าก็อดซิลล่าจัดการขยี้ปีศาจนรกบางส่วนให้แหลกคาปาก แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยเจ้าอสูรคริสตัล มือขนาดยักษ์ข้างใต้โผล่ขึ้นมาล็อกตัวไม่ให้ก็อดซิลล่าขยับเขยื้อนทำให้มันถูกสเปซก็อดซิลล่าง้างปาก เปิดช่องว่างให้เหล่าทูตนรกรีบกรูเข้าไปในร่างกาย เพื่อครอบงำหัวใจของก็อดซิลล่าเตรียมเปลี่ยนให้มันกลายเป็นทาสรับใช้แห่งนรกโลกัน ในจังหวะคับขันนั่นเอง กองทัพสวรรค์ได้บุกถล่มลงมายังแดนนรกฆ่าฟันพวกปีศาจและบินพุ่งทะยานเข้าไปในปากของก็อดซิลล่าช่วยทำให้มันได้พลังงานสีม่วงสดสว่าง กลายเป็นโล่เกราะสุดแข็งแกร่งปกคลุมร่างกาย มันไม่รู้สึกสะทกสะท้านต่อลำแสงของเจ้าก็อดซิลล่าอวกาศอีกต่อไป มันก้าวเท้าเข้าไปหาศัตรูตรงหน้า ก่อนจะใช้มือบีบหัวไหล่คริสตัลจนแตกทั้งสองข้าง เมื่อรู้สึกจนมุม สเปซก็อดซิลล่าจึงยิงลำแสงที่รุนแรงที่สุดของมันออกไปในระยะประชิด แต่โล่พลังงานกลับสะท้อนเข้าหาร่างของมันจนแหลกกระจาย เมื่อเห็นว่าก็อดซิลล่าสามารถกำราบสัตว์ประหลาดตัวแทนแห่งนรกลงได้สำเร็จ เทวทูตสวรรค์ตนหนึ่งกล่าว
ในเมื่อพวกข้าช่วยเหลือให้เจ้าเอาชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ เจ้าต้องช่วยเหลือเราในการทำศึกกับนรกนะ ยอมจำนน จงรับใช้ความสงบสุข
แต่ก็อดซิลล่าของเราจะไปสนใจอะไรครับ มันพ่นลำแสงทำลายประตูมิติที่ข้ามไปสวรรค์โดยไม่ลังเล
ไม่นะ เจ้าต้องยอมจำนน รับใช้ความสงบสุขสิ
เมื่อเห็นถึงความแข็งแกร่งของเจ้าสัตว์ประหลาด บรรดาเหล่าทูตสวรรค์และทูตนรก ต่างก็โห่ร้องสรรเสริญราชาแห่ง monster แทน
พวกเรายอมจำนนต่อก็อดซิลล่า เจ้าคือหนึ่งเดียวที่เราสักการะบูชา
ซึ่งก็อดซิลล่าก็ไม่ได้สนใจอีกเช่นเคย มันจับพวกเทวดากับปีศาจโยนเข้าปากแล้วทำลายทิ้ง ก่อนจะเดินจากไปอย่างไม่ไยดี ก็อดซิลล่าส่งเสียงคำรามสนั่นประกาศชัยชนะ มันเพิ่งปราบ kingghidorah และ destoroyah ลงได้ ท่ามกลางซากเมืองร้างที่ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ในขณะที่มันเดินจากไปจากร่างไร้วิญญาณของไคจูทั้งสองตัว แผลบนใบหน้าของกิโดราและเขาที่หักของ destoroyah ค่อยๆฟื้นฟูกลับมาหายดีอย่างรวดเร็ว ทั้งสองสัตว์ประหลาดผนึกกำลังกันเข้ารุมเจ้าราชาแห่ง monster อีกครั้ง การต่อสู้ดำเนินไประยะหนึ่ง จนเจ้ามังกรสามหัวจับก็อดซิลล่าหิ้วขึ้นฟ้า ก่อนจะปล่อยทิ้งดิ่งลงมา ให้ร่างของก็อดซิลล่าถูกเสียบโดยหอคอยโตเกียวทาวเวอร์แห่งนรก มันควรจะต้องตายไปแล้ว แต่ก็อดซิลล่าก็ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่าในดินแดนนรกขุมนี้ คือการบังคับให้ก็อดซิลล่าต้องต่อสู้กับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของมันอย่างไม่มีวันจบ ก็อดซิลล่าต้องลุกกลับขึ้นมา และทำสิ่งเดิมซ้ำๆวนไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ก็อดซิลล่าสังเกตเห็นกำแพงขนาดยักษ์ที่กักขังมันเอาไว้ในเมือง แต่ทว่าลมหายใจนิวเคลียร์กลับไม่สามารถทำลายกำแพงนรกนี้ได้ destoroyah บินเข้ามาขัดขวางจากด้านหลัง และตัดหัวของก็อดซิลล่าหลุดจากบ่า เจ้าอสูรนิวเคลียร์งอกหัวกลับขึ้นมาใหม่ นรกขุมนี้ไม่ปล่อยให้มันตายง่ายๆแน่นอน ก็อดซิลล่าที่เริ่มเหน็ดเหนื่อย สลับเป็นฝ่ายชนะ และเป็นฝ่ายที่ถูกฆ่าตายอีกนับครั้งไม่ถ้วน การต่อสู้วนเวียนไปซ้ำแล้วซ้ำอีก จนสุดท้ายมันสลบแน่นิ่งลงกับพื้น ไม่ยอมลุกกลับขึ้นมาสู้อีกแล้ว ถึงขนาดปล่อยให้ kingghidorah เข้าซัดกับ destoroyah ซะเอง ระหว่างที่นอนสลบยังเหน็ดเหนื่อย มันก็สังเกตเห็นลำแสงของไคจูคู่แค้นทั้งสองตัว ทันใดนั้นมันก็เกิดความคิดบางอย่าง วางแผนขึ้นมาในหัว ก็อดซิลล่าลุกกลับขึ้นมาชาร์จลำแสงแล้วยิงเข้าใส่กำแพงยักษ์อีกครั้ง เมื่อกิโดราและ destoroyah เห็นแบบนั้นแล้ว พวกมันก็รีบกางปีกบินเข้าหาเป้าหมาย และยิงลำแสงของพวกมันเล็งเข้าใส่เจ้าราชาแห่งไคจู ก็อดซิลล่าที่คาดการเอาไว้อยู่แล้ว รีบก้มหัวหลบลำแสงของไคจูทั้งสองตัว แผนการของมันได้ผลสำเร็จ พลังจากสัตว์ประหลาดยักษ์ทั้ง3ตัว รวมลำแสงใส่กำแพงจนระเบิดกลายเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ เพียงพอที่จะให้ก็อดซิลล่าสามารถหนีออกจากนรกอันเป็นนิรันดร์แห่งนี้ ก็อดซิลล่าคำรามเสียงดังสนั่น พร้อมกับร่างของ kingghidorah และ destoroyah ค่อยๆสลายหายไป ก่อนที่ก็อดซิลล่าจะถูกรายล้อมด้วยความว่างเปล่า และค่อยๆจางหายไปเช่นกัน ก็อดซิลล่าเดินผจญอยู่ในแดนร้างของยมโลกอันแสนว่างเปล่า มันยังไม่หยุดที่จะหาทางออกจากสถานที่อันแสนวิปลาสแห่งนี้ สภาพอากาศแปรเปลี่ยนอย่างกระทันหัน เจ้าสัตว์ประหลาดถูกโหมกระหน่ำด้วยพายุลูกใหญ่อันหนาวเหน็บ ถึงแม้จะถูกแช่เย็นจนเกือบขยับตัวไม่ไหว มันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ก็อดซิลล่าเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอีกครั้ง น้ำแข็งค่อยๆละลายออกจากร่างของเจ้าไคจู มันเดินทางมาถึงน้ำตกสายเลือด สถานที่ซึ่งอบอวลไปด้วยอุณหภูมิร้อนระอุ ขณะที่มันกำลังพยายามข้ามไปอีกฟาก สะพานหินใต้เท้าของมันถล่มลงมา ส่งก็อดซิลล่าร่วงลงไปสู่หุบเหวด้านล่าง มันลุกขึ้นมาแล้วฟาดหางทำลายหินรอบตัวด้วยความหงุดหงิด ระหว่างที่มันกำลังเดินทางต่อไป มันกลับไม่รู้เลยว่าในหินงอกหินย้อยพวกนี้คือที่อยู่อาศัยของค้างคาวนรก ปีศาจอเวจีตัวเล็กจิ๋วที่มีใบหน้าเป็นปากพร้อมกับฟันแหลมคม ออกบินตามล่าเหยื่อตัวใหญ่ที่เพิ่งตกลงมาเป็นอาหารให้กับพวกมัน ก็อดซิลล่าที่รอดพ้นจากขุมนรกมามากมายหลายรูปแบบ มันจะไม่ยอมแพ้กับอะไรเล็กน้อยแบบนี้แน่ ถึงแม้เจ้าไคจูจะฟาดหางเพื่อไล่ปีศาจตัวเล็กจิ๋วจากการรุมตอม แต่ฝูงค้างคาวแดงก็ยังเลือกที่จะบินตามหลังก็อดซิลล่าอยู่ตลอดการเดินทาง และในที่สุด เจ้าราชันแห่งสัตว์ประหลาดก็ผจญภัยมาจนเกือบถึงจุดสิ้นสุด สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของมัน คือภูเขาที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารตั้งตระหง่านสูงเกินชั้นเมฆ ด้านบนของยอดเขาคือเสาประตูสีแดงสำหรับผ่านไปยังโลกคนเป็น และสิ่งที่กำลังนอนเฝ้าประตูอยู่นั้น คือปีศาจนรกที่มีขนาดตัวใหญ่โตกว่าก็อดซิลล่าหลายสิบเท่า นี่อาจเป็นจุดจบของการเดินทาง หรืออาจเป็นบททดสอบครั้งสุดท้ายของมัน ก็อดซิลล่าชาร์จพลังเพื่อเตรียมทำลายสิ่งกีดขวางเบื้องบน แต่ไม่ว่ามันจะพยายามแค่ไหน ก็อดซิลล่ากลับไม่สามารถพ่นลำแสงของมันออกมาได้เลย นั่นทำให้ก็อดซิลล่าตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปบนภูเขาอันสูงชันอย่างมุ่งมั่น เจ้าเทพปีศาจสังเกตเห็นว่าก็อดซิลล่ากำลังพยายามปีนขึ้นมาหามันบนยอดเขา มันได้ใช้หนวดปัดชั้นหินให้ถล่มลงมาขัดขวางก็อดซิลล่า แน่นอนว่าหินถล่มยังไม่ถึงคาดสำหรับเจ้าราชันแห่งไคจู แต่การที่จะต้องปีนป่ายและต้องร่วงหล่นลงมาอีกซ้ำไปซ้ำมา จะทำให้ก็อดซิลล่ารู้สึกหมดสิ้นทั้งแรงกายและแรงใจจากการเดินทางอันยาวนานไปหมดแล้ว มันได้ยืนนิ่งและหลับตาลง ปล่อยให้ฝูงค้างคาวนรกบินเข้ามากัดกินเนื้อจากร่างของมันทั้งเป็น ฝูงปีศาจตัวจิ๋วนับล้านตน เข้ารุมแทะก็อดซิลล่าตัวใหญ่จนเหลือเพียงแค่กระดูก ก่อนที่ซากโครงกระดูกของเจ้าอสูรนิวเคลียร์จะร่วงถล่มลงไปกองบนพื้น บรรดาค้างคาวแดงที่อิ่มหนำกับบุฟเฟ่มื้อใหญ่ทยอยแยกย้ายบินกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นครับ จู่ๆร่างกายของพวกมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีดวงตาผุดขึ้นมาบนใบหน้า ค้างคาวบางตัวเรอออกมาเป็นลมหายใจนิวเคลียร์ แต่ที่สำคัญก็คือ ทุกตัวค่อยๆมีเสียงคำรามกลายเป็นก็อดซิลล่า ราวกับว่าจิตสำนึกหรือเศษเสี้ยววิญญาณของก็อดซิลล่าจะเข้าควบคุมฝูงค้างคาวจอมเขมือบ พวกมันทุกตัวบินกลับเข้าไปรวมตัวที่ซากโครงกระดูกกลายเป็นก็อดซิลล่าที่เกิดขึ้นจากฝูงค้างคาวนรกนับล้านล้านตัว ก็อดซิลล่าในร่างของค้างคาวนรกตัวจิ๋วส่งเสียงคำรามท้าทายเทพปีศาจที่เฝ้าประตูอยู่ด้านบน จากนั้นจึงรวมลมหายใจนิวเคลียร์จากทุกปากหรือคือทุกอนูของร่างกาย ยิงลำแสง Atomic Breath ที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของมัน เล็งตรงขึ้นไปยังยอดเขาด้านบน เมื่อกำจัดปีศาจยักษ์ที่เฝ้าประตูนรกจนไม่เหลือซากก็อดซิลล่าในร่างของค้างคาวแดง ค่อยๆเดินทางขึ้นไปบนภูเขาสูงเสียดฟ้า และเมื่อก้าวข้ามผ่านประตูก็อดซิลล่าได้ทะยานขึ้นกลางมหาสมุทรหวนคืนกลับเข้าสู่โลกแห่งคนเป็น และคำรามประกาศชัยชนะอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่ตัวมันสามารถเอาชีวิตรอดมาได้จากอเวจี จบลงแล้วครับสำหรับ comic Godzilla in Hell ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ comic เรื่องนี้บ้างครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็สามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดปุ่มไลค์หรือ Subscribe ติดตาม เพื่อรอรับชมคอนเทนต์ Godzilla และหนังไคจูอีกมากมาย โดยช่อง Kaiju Kingdom กันได้นะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับชาวไคจู สวัสดีครับ